จังหวัดสุรินทร์ค่ะจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ค่ะ ที่สนามกีฬาศรีณรงค์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานเอกชนและองค์กรต่างๆในจังหวัดสุรินทร์โดยมีลูกเสือเนตรนารีผู้บังคับบัญชาลูกเสือเข้าร่วมงานทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ
นายชำนาญชื่นตากล่าวว่ากิจการลูกเสือเป็นกระบวนการที่ช่วยพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพค่ะ เปี่ยมไปด้วยความรู้มีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นเครื่องมือที่จะก่อให้เกิดการพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีของประเทศในทุกๆด้าน นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ประสงค์นิกรชาวไทยได้มีพระมหากษัตริย์ที่มีสายพระเนตรยาวไกล ได้ปลูกฝังกระบวนการลูกเสือไทยให้แก่เยาวชน จนมีความเจริญก้าวหน้ามาจนถึงปัจจุบันค่ะ
สำหรับวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาตินะคะมีการจัดตั้งครั้งแรกค่ะเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีล่วงมาแล้วนะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก พระองค์ได้ทรงพระราชทานกำเนิดคณะลูกเสือแห่งชาติโดยการจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นมาเป็นกองแรกที่โรงเรียนมหาดเล็กหลวงค่ะการจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นในครั้งนั้นนะคะทรงมีพระราชประสงค์ที่สำคัญก็คือให้ลูกเสือมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นพระองค์ได้ทรงพระราชทานคติพจน์ให้แก่ลูกเสือแห่งชาติว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ค่ะนี่เป็น
เราก็ยังได้ยินประโยคนี้มาจนถึงปัจจุบันเลย
ใช่ เป็นคำปฏิญาณตนนะคะสำหรับลูกเสือนะคะ ที่เราต้องแบบปฏิญาณตนเสมอเวลาที่เราทำหน้าที่เป็นลูกเสือหรือว่าเนตรนารีนะคะ
จะว่าไปก็ผ่านมานานมากแล้วสำหรับเราสองคน
จำไม่ได้แล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างนะเช่นการผูกเงื่อน
<laughs> ค่ะ
<laughs> หรือว่า
ก็จำไม่ได้
อะไรต่างๆอ่า
แต่ว่ามีประโยชน์มากเลยนะเดี๋ยวต้องไปทบทวนซะหน่อยแล้วนะคะ
ใช่จริงๆจะบอกว่าทำอาหารเป็นก็เพราะมาจากค่ายลูกเสือนะ
อ๋อจริงค่ะ จริงจริง
เพราะเราต้องทำกับข้าวกินเองเพื่อการอยู่รอดเราต้องพึ่งพาตัวเองนะคะนั่นน่ะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ฝึกการทำอาหารแล้วก็ทำอาหารเป็นมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ เก่งมาก
นี่
ส่วนตอนน้ำฝนเข้าค่ายก็คือต้มมาม่ายำปลากระป๋องทุกวันนี้ก็ยังทำได้แค่นั้น
<laughs> ก็นี่แหละค่ะแต่สำคัญที่สุดคือเสียชีพอย่าเสียสัตว์ในที่นี้คือจงซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นนะคะนี่คือสิ่งสำคัญนะคะที่
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
องค์รัชกาลที่หกท่านได้ทรงพระราชทานให้กับพวกเราค่ะ